สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง VCBELLE KIM Healthy Beauty อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาแนะนำโลชั่นน้ำหอมตัวหนึ่งค่ะ ที่ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมในระหว่างที่กำลังนอนและหลับฝันดีได้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของแบรนด์ อี ทู ดี นะคะ จะเป็น feel คล้ายๆเหมือน cotton snow เลยค่ะ แล้วก็มันจะดีมากๆเลย การที่เราจะนอนเนี่ย เบลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะนอนในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เวลาเรานอนห้องแอร์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่ผิวจะถูกดูดความชุ่มชื้นจากแอร์ไปค่ะ ด้วยความที่เรานอนแอร์บ่อยๆเนี่ยร่างกายของเราจะมีผิวแห้งเพราะว่าถูกดูดความชุ่มชื้นออกไปจากผิวนะคะ โดยอากาศที่เย็นภายในห้องแอร์เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งโลชั่น moisturizer ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในการปกป้องดูแลผิวของเรา แล้วก็รักษาความชุ่มชื้นของผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ รวมถึงกลิ่นน้ำหอมคือดีมากๆ และช่วยให้มันติดผิวได้ดีมากเลยค่ะ
ลักษณะเนื้อครีมนะคะ ก็จะเป็นน้ำน้ำนมๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาเกลี่ยก็จะเป็น feel ที่จะมีความหนืดนิดหน่อยนะคะ เพราะเป็น moisturizer อันนี้นะคะก็คือทาเสร็จแล้วนะคะ กลิ่นก็จะมีความหอมฟุ้งๆกระจายตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเบลรู้สึกประทับใจกลิ่นแล้วก็ชอบกลิ่นมากๆเลยค่ะ อยากจะมาแชร์บอกต่อสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายน้ำหอมแล้วก็ชอบกลิ่นหอมๆนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองหา moisturizer ดีๆสักตัวหนึ่งในการรักษาความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ไม่ให้ผิวแห้งระหว่างวัน เบลก็แนะนำว่าตัวนี้เหมาะมากๆ
ข้อเสียนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น moisturizer นะคะ มันก็จะแบบทาในตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าจะเหนียวหนืดมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแบบแห้งช้าเป็นผิดปกติ ถ้าเทียบกับการทาในตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งถ้าทาในตอนกลางคืนก็จะเหมาะมากๆ แล้วก็สบายผิวมากกว่าค่ะ เบลแนะนำว่าทาตอนกลางคืนดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกชอบคลิปนี้ หรือว่าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะ เบลก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อให้คลิปของเบลไม่พลาดไปจากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ อัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนให้ไม่พลาดไปทุกคลิปเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ แล้วก็ทุกการติดตามสำหรับช่องนี้เลยนะคะ เบลจะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการ support ทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย